โครงการคนไทยไส้ต้องดีจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติและดัชชี่
เคลียร์เมนช่วยสยบรังแค มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สดชื่นยาวนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง ซีตรา เอ เอช เอ Pearl ยู วี แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้เราเจอกันช่วงเย็นๆวันเสาร์นะครับ ตอนนี้สี่โมงยี่สิบห้านาที อยู่กับพี่ตามปวีณมัยครับ ผมแคนอติรุธและเซนเมจกาครับ
ค่ะวันนี้เราติดตามความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันนะคะทั้งเรื่องของสถานการณ์ไทยกัมพูชาหลังจากข้อตกลงหยุดยิงเมื่อช่วงเที่ยงนะคะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากนั้นรวมไปถึงวันนี้เนี่ยต้องบอกว่านับถอยหลังเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะคะและบรรยากาศก็คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะสำหรับการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตนะคะพาไปดูทีละจุดในพื้นที่กทมค่ะคุณผู้ชมมีสามสิบสามเขตสำหรับการเลือกตั้งรอบนี้นะคะแน่นอนว่าตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะบรรดาพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยพาผู้สมัครสสของแต่ละพรรคนะคะมารอสมัครกันตั้งแต่ช่วงเช้าไปดูบรรยากาศนี่ที่อาคารกีฬาเวทสองศูนย์เยาวชนกรุงเทพไทยญี่ปุ่นนะคะ